ค่ะเราก็กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับ ไอ ดี เกมเศรษฐีนะคะ พี่ก็จะมาขายอีกแล้วนะคะ เป็น ไอ ดี ราคากลางๆอีกแล้วนะคะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ ก็เลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนะคะ ลูกอมดาวมีอยู่ สามหมื่นสี่พัน เลยนะคะ ทองมีอยู่ เจ็ดแสน ค่ะ ระบบ iOS ก็เล่นได้นะคะ เพราะว่าเพชรทองมันน้อยอยู่เนาะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวละครกันนะคะ อ่า ตัวละครหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นไวท์นาเดียนะคะ ตัวละครสำหรับสายล้มละลายนะคะ เจ้าแม่นาเดียนะคะ เป็นตัวใหม่ของนาเดียเลยนะคะ เราก็ติดอัญมณีให้เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็น เทอร่าเทพอัคคีนะคะ เป็นเทอร่าตัวใหม่นะคะ ตัวนี้เลย ตามด้วยลูลูเบลค่ะ ลูลูเบลธรรมดานะคะ ยังไม่ปิดเว้นดาร์คลูลูเบลนะคะ สำหรับคนที่อยากจะสานต่อนะคะ ก็สามารถมาจัด ไอ ดี นี้ได้นะคะ เพราะว่ามีลูลูเบลธรรมดาแล้ว คุณก็แค่หากระต่ายสองใบคุณก็จะได้ดาร์คลูลูเบลเลย ต่อมาก็จะเป็น ดาร์คบาริมีแกะค่ะ เรายังไม่ได้ติดอัญมณีนะคะ แล้วก็เลน่าในชุดว่ายน้ำ เทพลายแห่งจันทรานะคะ ดาตายังก็มีนะคะ ดาตายัง ตัวนี้ก็ ไม่เลวเลยนะ ชูชู ไว้ยมทูตกูยงค่ะ ตำรวจลาวิองโรส ดาร์คลูเซีย ยูกะคีริน ค่ะ ตัวละครก็มีแค่นี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ มีไว้นาเดีย เทอร่า ลูลูเบล ดาตายังก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ คือตามภาพเลยค่ะ มีแต่จี้แจ่มๆท็อปๆเลยนะคะ ส่วนจี้ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะ ตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลย จี้หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นหมวกไทเทเนียมนะคะ เป็นหมวกใหม่สีทองนะคะ ออปชันก็ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ บอลลูนปีศาจค่ะ แกนแม่เหล็กหัวมุมค่ะ ออปชันก็ป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แกนแม่เหล็กกับหัวเป็นจี้ดูดนะคะ เป็นจี้ดูดหน้าหลังสี่ช่องนะคะ แล้วก็มีไพ่ทาโรหมีด้วยนะคะ ออปชันก็สร้างหลุมดำเมืองคูนนะคะ หมวกลายแมนก็มีค่ะ หมัดเพชรก็มี ปืนฟองไข่มุกค่ะ เข็มเจาะ แล้วก็มีเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำนะคะ เป็นจี้หลุมดำที่คนใช้กันนะคะ ช่วงนี้ ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ราชาดับเบิล มีโดรนก่อสร้าง วี สอง ด้วยนะคะ รองเท้าบับเบิ้ลก็มี อุปกรณ์เขียนแบบวันฮาลา ออปชั่น ออกเกาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รถถังเจาะเกาะก็มี ออปชั่นป้องกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรือบินก็มีนะคะ แมวเจิ้นเหมียว ไก่นรก หมัด หมัดแมวเหมียวก็มี แทมโบรีน ตำราเงาล่องหนนะคะ ค่ะ จี เอส ก็จะมีประมาณนี้นะคะ S บวก มันเยอะอยู่นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ มีแต่จี้แจ่มๆ แค่มีหมวกไทเทเนียม แกนหัวมุม หลุมดำ เข็มเจาะ แล้วก็ หมัดเพชร ไพ่ทาโร่ก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ ลูกเต๋ามีอยู่สี่ลูกนะคะ มีลูกเต๋าขอแต่งงาน ลูกเต๋ามิดไนท์ แล้วก็ลูกเต๋าไลน์แมนค่ะ เราก็อัพเลเวลให้เต็ม หนึ่งตัวนี้นะคะ เลเวลเต็มแล้ว ส่วนลูกเต๋ามิดไนท์แล้วก็ไลน์แมนคือยังไม่ได้อัพนะคะ อัญมณีค่ะ ตามนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ เราก็ขายกันในราคา หกร้อย บาทค่ะ หกร้อยถ้วนนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้นะคะ ราคา หกร้อย บาทค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ